อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีรีส์ทำโจทย์ Nodejs ครับก็อันนี้เป็นคลิปที่ สาม แล้วนะครับ ที่ผมก็จะมาฝึกทำโจทย์ของ Node JavaScript นะครับ อันนี้เป็นโจทย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ที่ผมจะลองทำดูนะครับ ชื่อโจทย์ว่า Min Max นั่นเองนะครับ มาอ่านโจทย์กัน จงหาค่าน้อยที่สุดและมากที่สุดจากข้อมูลที่กำหนดให้ และแสดงผลออกทางจอภาพ อืม ข้อมูลนำเข้า บรรทัดแรกจำนวนเต็มบวกที่ไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วก็ต้องเป็น หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง บ่งบอกถึงจำนวนข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้ อืม คืออะไร บรรทัดที่สอง ถึง n บวกหนึ่ง ก็คือแบบ อ่า ไปเรื่อยๆอ่ะ จนกว่าจะถึงจำนวนตัวเนี้ย จำนวนเต็ม เอ ไอ เป็นข้อมูลทั้งหมด หืม อะไรเอ่ย เอาเป็นว่าเป็น เป็นตัวเลขอะพูดง่ายๆ output ออกมาเป็นจำนวนเต็ม m เล็กก็คือ min นะครับ แสดงจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดในชุดข้อมูลที่โจทย์กำหนด จำนวนเต็ม m ใหญ่ก็คือ max แสดงข้อมูลที่มากที่สุด อ่ะ พูดง่ายๆนะครับ ส่งไซส์อะไรไป ไซส์คือจำนวนจะเอากี่จำนวน แล้วก็ให้มาดูซิว่าในตัวเลขที่เรากำหนดเข้าไปเนี้ย อะไรเลขอะไรน้อยสุดและเลขอะไรมากที่สุดนะครับ อืม มันอาจจะงงๆนิดนึง แต่ว่าเอาเป็นว่าผมเข้าใจแล้วกัน ว่าเขาถามถึงอะไรนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลย เราก็จะสร้างไฟล์ที่ชื่อว่า ศูนย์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 สอง นะครับ ก็ตั้งตามชื่อโจทย์นั่นแหละ และทีนี้ผมก็จะตั้งค่า terminal ให้เป็น อ่ะ ตามนี้ก่อน current directory ทีนี้ เราก็จะเริ่มกันที่บรรทัดแรก จำนวนเต็มหมดบ่งบอกถึงจำนวนข้อมูล พูดได้ง่ายคือ อืม มันคือ size นะ อ่า ตรงนี้เป็น const แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นจำนวนน่ะ size เหรอ size แล้วกัน size เท่ากับ require นะครับ require แล้วก็ prompt sync อ่า โอเค อันนี้คือเราก็จะถามเพื่อที่จะรับค่า input เข้ามา ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นในการที่จะหา min และ max ได้เนี่ย ผมเข้าใจว่ามันทำอย่างนี้นะ ก็คือจะมี array อยู่ชุดหนึ่งนะครับ array เนี่ย เดี๋ยวเราลองแกล้งเขียนประมาณนี้ก่อนละกัน ก็คือมีเลขหนึ่ง มีเลขสาม มีเลขห้า อย่างนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา console log ออกมาดูก่อน node ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง โอเค ก็คือใน array เนี้ย หนึ่ง สาม ห้า เนี่ย จริงๆเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ย เราก็รู้แล้วว่าเลข หนึ่ง น้อยที่สุด เลข ห้า มากที่สุดนะครับ ทีนี้ถ้าจำนวนมันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆล่ะ อ่า สิบ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมใช้ node ปุ๊บ อ่า มันก็จะเริ่มยากแล้ว และการที่เราจะมาหาเองเนี่ย ก็คงจะยุ่งยากเนาะ แล้วก็ไม่ใช่หลักของการเขียนโปรแกรมที่ดี เพราะฉะนั้นเราก็จะมาใช้สิ่งที่เรียกว่า math dot min อ่ะ min แล้วก็ตามด้วย array หนึ่ง อ่ะ ลองดูซิ สิ่งที่เราต้องการคือเลขที่น้อยที่สุด อ่ะ ออกมาเป็น nan นะครับ ผมทำอะไรผิด ผมต้องแปลงให้เป็น speed operator เหรอ ลองดูซิ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ เป็นว่าเจอแล้ว เราจะใช้ค่าที่น้อยที่สุด อ่ะ สมมติเลขหนึ่งไม่มี คราวนี้ขอเป็นเลขอื่น ต้องออกเป็นเลขสาม อ่า งั้นแสดงว่าใช่นะครับ ทีนี้ผมก็ลองสร้างตัว math dot max บ้าง อ่า แล้วก็ลองดูซิ เลขที่มากที่สุดคือ ยี่สิบสี่ อ่า งั้นแสดงว่าถูกแล้วนะครับ อันนี้คือ min และ max ที่ตัวโปรแกรมหามาให้เราภายใน array ตรงนี้ แต่ทีเนี้ยก็คือเราต้องการที่จะรับค่าแบบ dynamic จาก user เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกที่ผมอยากจะทำก็คือให้ไซส์ตัวเนี้ยมันมันเป็น dynamic ก่อนนะครับ ก็คือผมจะ const size เพื่อที่จะถามว่า เอ้ย user สร้าง array ขึ้นมาตามขนาดที่ user พิมพ์มานะครับ สมมติ user เนี่ย สิ่งที่ผมคิดนะ จะเป็นประมาณว่าอันนี้เป็น number ที่เราจะรับเข้ามา แล้วตรงนี้เป็น array ซึ่งภายในเนี้ยเราก็จะมีค่าที่แบบ user จะพิมพ์ขึ้นมาเองนะครับ เป็นอะไรก็ได้ แต่ตรงนี้ผมปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน เป็น array เปล่าๆก่อน ผมก็จะใช้ for loop นะครับ i เท่ากับ ศูนย์ i น้อยกว่า size เพราะตัวนี้มันนับค่า number เข้ามานะครับ parse int เข้าไป parse int โอ้ผิดผิดผิด const prompt อ่า size เท่ากับ parse int แล้วก็ prompt อ่า แล้วก็ limit array size พูดง่ายๆคือจะเอาเลขกี่กี่ตัว อ่า นี่คือคำถาม แล้วก็อันนี้ ตัวนี้เป็น size และอ่าตัวนี้ parse int โอเค อ่ะ i i plus plus โอเค อ่า ทีนี้เราก็จะเริ่มเลยนะครับ โดยการที่เราจะบอกว่ามันจะต้องมี number อยู่ อ่า number นี่คือ array เปล่าที่เราสร้างไว้เผื่อๆไว้ ก็จะบอกว่า array ช่องแรกนะครับ array ช่องแรก array i เนี่ย เท่ากับ อะไรเท่ากับค่าที่ user จะถามนะครับ first number อ่ะผมนี้ผมเขียน input enter number อ่ะ enter อ่ะ number อ่ะก็คือใส่เลขอะไรไปก็ได้ อ่ะ ใส่ไปเถอะ ใส่เข้าไปที่ช่อง number array i เนี่ย array เนี่ยตรงเนี้ย ในเนี้ย ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ว่าลองเล่นมันดูก่อนดีกว่า console dot log แล้วผมก็ต้องการที่จะทำให้เป็น number อย่างนี้นะครับ อืม เคลียร์ อ่ะ เล่นนะครับ limit array size เอาเท่าไหร่ เอา ห้า โอเค enter number ครั้งที่ หนึ่ง เออ ผมใส่เลข สี่ enter มาครั้งที่ สอง สอง หก เจ็ด อ่ะ เจ็ด อ่ะ เห็นไหม มันก็จะออกมาเป็น array ตามจำนวนไซส์ที่เรากรอกเข้าไปนะครับ สี่ สอง หก สี่ เจ็ด อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ enter number of i ไหม เปลี่ยนเป็น template string แล้วกัน เปลี่ยนแป๊บหนึ่งอ่า ตรงนี้เป็น i นะครับ อ่า of อะไรดี array ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ หนึ่ง array position อ่ะ หนึ่ง ตำแหน่งที่ ศูนย์ อ่ะ พูดง่ายๆ ตรงนี้จะเป็นเลข ศูนย์ ก่อน ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง node limit ผมขอ สาม พอ สาม อันนะครับ position ศูนย์ ขอเป็นเลข ห้า position หนึ่ง เลข เจ็ด อันสุดท้ายเลข เก้า อ่า ห้า เจ็ด เก้า ทีนี้ โอเคเราได้แล้ว มันก็ไม่ควรจะซับซ้อนอะไรมากมาย อันเนี้ยเราก็ขอแค่บอกมาเลย min เนี่ย เลขอะไรน้อยที่สุดล่ะ อ่า ตัวนี้เปลี่ยน a r หนึ่ง หนึ่ง เป็นอะไรครับ เป็น number นะครับ เพื่อให้อ่านรู้เรื่อง แล้วก็ console log ตัวนี้ เราก็จะบอกว่า min min size เท่ากับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ max size เลขที่มากที่สุด max number ดิเออ max number อ่า min number นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไปอย่างที่เราคิดหรือเปล่า ขอ สาม ตัวก็พอนะครับ ห้า เจ็ด เก้า นี่ min number ออกเป็น ห้า max number เท่ากับ เก้า ก็เป็นอันว่าข้อมูลตรงนี้ผมคิดว่าโค้ดน่าจะถูกต้องแล้วล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นตามตัวโจทย์นะครับ ก็คือในนี้เขาเอา หก เอาไซส์มี หก อัน ก็จะเป็น ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า แล้วก็จะออกมาเป็น min เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ตามนี้ max เท่ากับ ห้า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้แล้วสำหรับอันนี้สิ่งที่เราได้ฝึกใช้ก็คือการใช้ array นะครับ แล้วก็การใช้ for loop เพื่อที่จะ loop ตัว prompt เดิมๆขึ้นมา เพื่อที่จะถาม user ว่าเอ้ยจะกรอกเลขอะไรกันแน่นะ แล้วก็พอเรากรอกเสร็จเราก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่า math object นะครับ dot min แล้วก็ใช้ spread operator ในการกระจายค่าของ array ขึ้นมานะครับ ผมว่านะสิ่งที่เขามองตรงนี้จุดๆๆเนี่ยคือเขาก็จะตัดวงเล็บตรงนี้ออกนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบ ผมลองสาธิตให้ดูนะ อันนี้นอกเหนือจากโจทย์ก็คือแบบ สมมุติว่าเราทำอย่างนี้ อ่ะ แล้วเราใส่ค่าไปดื้อๆเลยเนี่ย เราใส่แบบอ่า ห้า หนึ่ง สอง อย่างนี้นะครับ min ที่จะต้องออกก็คือหนึ่งนะครับ min number เห็นไหม อันนี้คือวิธีการวิธีการใช้งานตัว math dot min หรือ max นะครับ โดยเราใช้ spread operator ในการกระจาย array ให้กลายเป็นแค่แบบนี้ ก็เป็นอันว่าจบ แล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ